ครับผมของแท้นะครับฮ้อยฟลุ๊คตัวตัวลูกมันตัวใดก็ครับฮ้อยฟลุ๊คนี่
ใหม่ครับ
ลูกเจ้าไม้แม่ท้อง ป๋าปัง
แสนครับ
อืมปัง ห้าแสนราคาห้องเนี่ยฮ้อยฟลุ๊ค เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเห็นหน่อยๆจังสี่เก่งแน่นี่ แม่ผสมติดแล้วนะ แม่โอ้แม่สูงไงแม่นี่แม่สูงประมาณหลายปานใดฮ้อยฟลุ๊คครับนี่ ร้อยสี่สิบเก้านะครับลูกเจ้าใหม่มื้อนี้เห็นแท้ เจ้าคิงคองนะครับเจ้าคิงคองมาแท้มื้อนี้เพิ่นการันตีแล้วนะครับ ฮ้อยฟลุ๊คไปงานประกวดว่ามื้อนี้ ปีนี้จูงปะ จูงอยู่นะครับปีกายก็สิเห็นฮ้อยฟลุ๊คจูงควายเผือกนะครับกับทีมงาน นายฮ้อยปอซีหรือฮ้อยหมูนะครับช่วงนี้เขาตลาดขายก่อนเดี๋ยวสายๆไปงานประกวดเฮา แม่ลูกสวยๆนะครับทีมงานฮ้อยฟลุ๊คมื้อนี้ แต่อีกสักครู่นะครับในฮ้อยสี่แปดก็สิไปเบิ่งงานประกวดน้ำนะครับปีละเทื่อจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา ผลงานในสนามมาฝากว่าแม่พี่น้องนะครับทีมงานฮ้อยฮ้อยฟลุ๊คนะครับ เป็นลูกเจ้าไม้นะครับ <laughs> ฮ้อยฟลุ๊คอาขวาเบอร์ฝากไว้แม่พี่น้องนะ เบอร์ฮ้อยหมูใส่ลาปะไงหมู รอสักครู่นะครับ
ผมจะไปหาเกี่ยวใต้หญ้าอะไร
<laughs> อาหมู ขอเบอร์โทรโคมนั่นนะ
โคมไหน
โคมฮ้อยฟลุ๊คจูงอยู่นั่น
ศูนย์แปดสองอาจารย์
ครับผม
แปดสี่แปดศูนย์หนึ่งสามแปด
ได้หยังไปจูงมื้อนี่
บ่ได้หาคุ้ยไปประกวดบ่ได้ยังว่าไปหาเลาะน้ำบ้าน
รองแชมป์เก่าเด้ปีที่แล้ว
ว่าที่ไปเอาที่หนึ่งเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวเจอกันงานประกวดอีกเทื่อ
บ่ได้เลยว่าบ่ได้
บ่ได้หมู
ซื้อบ่ท่านเขาตัวหนึ่ง
เออ
ลูกสร้างอุดร
ครับผม
คุ้ยหกเดือนสูงร้อยสามสิบห้า
อืม
แม่ร้อยสามสิบหก
เพิ่นจะเอาไปประกวดบ่ฮะ
ไม่ บ่รู้ได้ก็จะซื้อกันมาทำสูงแต่ว่าซื้อบ่ท่านเขายังว่าเสียดายบักคักลูกดีครับแม่ห่างๆหวยซ้ำเล่าห่างนี่แม่เนาะเต้าลูกนี่สุดยอด
อืม
ถ้าเป็นลูกสร้างอุดรเด้
กับบัสันเฮาได้จูงแล้วนะครับ
แม่น
มื้อนี้ฝากไว้คมหนึงเดี๋ยวเจอกันงานประกวดครับผม
ผู้กองเพียงนี่ท้ายโทรศัพท์แตกเลยล่ะกันไปเจอโคมอยู่